คุณกำลังฟัง สวทเบตง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสาม เมกะเฮิรตซ์
และทิ้งท้ายกันอีกหนึ่งเรื่องนะคะช่วงของวันหยุดยาวแบบนี้นะคะก็ด้วยความห่วงใยจากท่านนายกรัฐมนตรีนะคะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะคะท่านก็ฝากความห่วงใยนะคะมาถึงพี่น้องประชาชนที่จะเดินทางสัญจรนะคะทั้งไปเที่ยวนะคะหรือว่ากลับภูมิลำเนาไปหาญาติพี่น้องในช่วงการเดินทางวันหยุดยาวนะคะ ยี่สิบแปดถึงสามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้นะคะก็ท่านอยากให้พี่น้องประชาชนค่ะดูแลตนเองปฏิบัติตนตามมาตรการ Universal Prevention นะคะไม่ว่าจะเป็นการเว้นระยะห่างการสวมแมสนะคะหรือว่าการหมั่นล้างมือนะคะเพื่อที่จะป้องกันการนำเชื้อเข้าสู่ร่างกายเราเนาะเมื่อเราจะเดินทางไปไหนมาไหนก็ตามนะคะรวมถึงท่านที่อาจจะใช้บริการระบบขนส่งสาธารณะนะคะก็อย่าลืมระมัดระวังป้องกันตนเองด้วยนะคะหรือจำเป็นจะต้องไปสถานที่ที่มีการรวมตัวของคนจำนวนมากซึ่งต้องบอกว่ามีความเสี่ยงสูงที่จะได้รับเชื้อโควิด สิบเก้า อยู่แล้วเนี่ยค่ะการที่เราดูแลป้องกันตนเองมันก็เป็นเกราะอย่างหนึ่งนะสามารถที่จะป้องกันแล้วก็ลดความเสี่ยงจากโควิด สิบเก้า ได้นะคะแล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากก็คือระมัดระวังความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนของท่านด้วยก่อนจะเดินทางนะคะอย่าลืมค่ะตรวจสภาพยานพาหนะแล้วก็ช่วยการปฏิบัติตามกฎจราจรนะคะที่จะช่วยลดการเกิดอุบัติเหตุได้และสิ่งหนึ่งค่ะเรื่องของการมีน้ำใจกับผู้ที่ใช้รถใช้ถนนร่วมกันนะคะมันก็จะทำให้การจราจรบนท้องถนนเนี่ยมีความสุขนะคะเพราะว่าทุกคนเนี่ยก็คือไม่ไม่ได้แบบว่าใช้อารมณ์หรือว่าแค่บางคนมีการขับขี่เร็วมีการไปปาดหน้าเรานะคะซึ่งบางทีอาจจะ อย่างหนึ่งไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจก็ได้นะคะอาจจะด้วยความเร่งรีบแต่ยังไงนะคะเร่งรีบขนาดไหนนะคะเราก็อย่าลืมคำนึงถึงความปลอดภัยเป็นหลักแล้วก็สิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือสตินะคะของการใช้ชีวิตไม่ว่าจะเป็นการขับรถการใช้ชีวิตของเราจะเดินทางไปไหนมาไหนสติจะต้องอยู่กับเราอยู่ตลอดเวลานะคะ